สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำนะคะช่วงนี้ขอเชิญรับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดนครนายกและนครศรีธรรมราช เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกทรงเป็นประธานในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวแล้วทรงเจิมตำราเรียนเพื่อความเป็นสิริมงคลและเป็นขวัญกำลังใจ จากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้หัวหน้านักเรียนในร้อยนำนักเรียนในร้อยจำนวน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสี่ นายสวดมนต์ไหว้พระและไหว้ครูแล้วผู้แทนนักเรียนในร้อยทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพานดอกไม้ธูปเทียนแพ แด่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจากนั้นพระราชทานพระราชวโรกาสให้นักเรียนในร้อยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเหรียญรางวัลซึ่งปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนในร้อยชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่มีผลการศึกษาอยู่ในเกณฑ์ได้รับพระราชทานเหรียญรางวัลรวม ห้าร้อยสี่สิบสี่ นายแบ่งเป็นรางวัลการศึกษาทางวิชาการประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศรางวัลการศึกษาดีมากและรางวัลการศึกษาดีส่วนรางวัลการศึกษาทางวิชาทหารประกอบด้วยรางวัลการศึกษาดีเลิศรางวัลการศึกษาดีมากและรางวัลการศึกษาดีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงรับราชการเป็นอาจารย์ส่วนการศึกษาโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ทรงมีพระวิริยะอุตสาหะทุ่มเทงานบริหารจัดการและการสอนของกองวิชาประวัติศาสตร์รวมถึงงานวิชาการด้านต่างๆเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของนักเรียนในร้อยให้มีประสิทธิภาพสูงสุดปัจจุบันทรงดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการพิเศษโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงสอนสองวิชาคือวิชาประวัติศาสตร์จีนให้กับนักเรียนในร้อยชั้นปีที่สี่และวิชาประวัติศาสตร์ร่วมสมัยให้กับชั้นปีที่ห้า เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราชตำบลปากแพรกอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นหนึ่งในห้าแห่งที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยจัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกทั้งเพื่อใช้แทนอาคารที่ทำการหลังเดิมที่เปิดดำเนินงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ โดยพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธประดับที่อาคารสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชวินิจฉัยให้สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาแลกที่ดินที่อำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชกับที่ดินของสภากาชาดไทยที่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเพื่อใช้ก่อสร้างภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด แห่งใหม่เริ่มดำเนินการก่อสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปัจจุบันภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ สิบเอ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นศูนย์กลางให้บริการโลหิตแบบครบวงจรเป็นมาตรฐานเดียวกันกับศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติมีศักยภาพในการจัดหาโลหิตบริจาคให้บริการตรวจคัดกรองคุณภาพโลหิตผลิตส่วนประกอบโลหิตจ่ายโลหิตและส่วนประกอบโลหิตให้แก่โรงพยาบาลในเครือภาคใต้ หก จังหวัดได้แก่นครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีชุมพรตรังพัทลุงและกระบี่มีเป้าหมายจัดหาโลหิต สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ยูนิตต่อปีซึ่งจะทำให้มีโลหิตเพียงพอในการรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ได้อย่างเพียงพอทั้งในสถานการณ์ปกติและสถานการณ์ฉุกเฉินการจัดสร้างอาคารเฉลิมพระเกียรติแห่งใหม่นี้จะช่วยส่งเสริมให้ประชาชนจังหวัดนครศรีธรรมราชและจังหวัดในเครือข่ายเห็นถึงความสำคัญของการเป็นผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยส่งเสริมวัฒนธรรมแห่งการให้ด้วยการบริจาคโลหิตเป็นประจำทุกสามเดือนและเปิดโอกาสให้หน่วยงานทุกภาคส่วนได้ร่วมกันบริจาคโลหิตเพื่อให้มีโลหิตที่เพียงพอสำหรับนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่อไป
ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่ครอบครัวของเจ้าหน้าที่ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียาหมู่ข้าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของสมาชิกเอกมะรอสารีโตเซ้งสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีณบ้านเลขที่ สองสองสามทับหนึ่ง หมู่ที่ห้าตำบลไทรทองอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ขณะวิ่งออกกำลังกายบนถนนภายในหมู่บ้านหมู่ที่สามบ้านละเวงตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา จะได้เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของสมาชิกเอกซูไฮมีอาบูสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์เดียวกันณบ้านเลขที่ หนึ่งห้าแปดทับสี่ หมู่ที่สามตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีซึ่งการได้รับพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ครอบครัวของสมาชิกเอกมรอซารีและสมาชิกเอกซูไฮมีอย่างหาที่สุดมิได้
องคมนตรีไปติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดเพชรบูรณ์เป็นวันที่สอง นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยรองเลขาธิการกปรและคณะอนุกรรมการไปติดตามและขับเคลื่อนการดำเนินโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยชะเอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริบ้านน้อยนาสวรรค์อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์โดยสำนักงานกปรและกรมชลประทานสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรเริ่มงานก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะแล้วเสร็จในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นเขื่อนดินขนาดเล็กเก็บกักน้ำได้ สี่จุดสี่ห้าสาม ล้านลูกบาศก์เมตรเมื่อแล้วเสร็จจะสามารถส่งน้ำช่วยเหลือด้านการเกษตรในพื้นที่ชลประทาน สี่พัน ไร่และส่งน้ำช่วยเหลือเพื่อการอุปโภคบริโภคในพื้นที่ได้ตลอดทั้งปีครอบคลุม แปด หมู่บ้านในตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพได้แก่บ้านหนองสแกบ้านวังขอนบ้านน้อยนาสวรรค์บ้านวังเกวียนบ้านวังด่านบ้านคลองสารพัฒนาบ้านวังของพัฒนาและบ้านวังของเทิดเกียรติ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครัวเรือนซึ่งส่วนใหญ่ประกอบอาชีพปลูกอ้อยมันสำปะหลังข้าวโพดและทำนาโครงการพัฒนาแหล่งน้ำเหนือเขื่อนป่าสักอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์จัดขึ้นทำขึ้นตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โดยมีพระราชประสงค์ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีสามารถเก็บกักน้ำได้เพิ่มขึ้นอีกเพราะต่อไปน้ำอาจจะไม่เพียงพอจึงควรให้สร้างอ่างเก็บน้ำดักน้ำไว้แต่อ่างเก็บน้ำต้องไม่ใหญ่มากและพิจารณาให้เก็บกักน้ำไว้ตอนบนของลำน้ำสาขาของแม่น้ำป่าสักไว้ให้มากเพื่อใช้ด้านการเกษตรและป้องกันอุทกภัยเนื่องจากน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีปริมาณมากและให้พิจารณาจัดเก็บให้เหมาะสมเพื่อใช้เป็นแหล่งกักเก็บน้ำให้ราษฎรในหน้าแล้งและบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่สำนักงานกปรและกรมชลประทานร่วมสนองพระราชดำริก่อสร้างอ่างเก็บน้ำเจ็ดโครงการในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
องคมนตรีติดตามความก้าวหน้าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่จังหวัดนครนายก พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคกลางพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานอนุกรรมการนายวัชระหัสภาคที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและคณะไปตรวจเยี่ยมโครงการเขื่อนขุนด่านปราการชลอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเป็นเขื่อนคอนกรีตบดอัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเดิมชื่อเขื่อนคลองท่าด่านสร้างขึ้นตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเกี่ยวกับการกักเก็บน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรกรรมอุปโภคบริโภคแก้ปัญหาดินเปรี้ยวและปัญหาอุทกภัยในจังหวัดนครนายกแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มีพื้นที่รับประโยชน์ด้านการเกษตร หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ไร่ใน สาม อำเภอ สิบห้า ตำบล เก้าสิบหก หมู่บ้าน เก้าพันหนึ่งร้อยสี่ ครัวเรือน ช่วยเพิ่มผลผลิตข้าวนาปีและนาปรังมากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงก่อนสร้างเขื่อนช่วยลดผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งอุทกภัยและแก้ปัญหาดินเปรี้ยวสามารถผลักดันน้ำเค็มไม่ให้รุกล้ำพื้นที่การเกษตรรักษาสมดุลนิเวศปัจจุบันมีปริมาณน้ำกักเก็บ สี่สิบแปดจุดห้าห้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหกเจ็ด ของความจุอ่างสามารถรองรับน้ำได้อีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดสี่ห้า ล้านลูกบาศก์เมตร พร้อมรับฟังสรุปภาพรวมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดนครนายกและการบริหารจัดการน้ำณอาคารบริหารจัดการน้ำโดยองคมนตรีมอบข้อเสนอแนะในการพัฒนาต่อยอดด้านต่างๆตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงปัจจุบันได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในเขื่อนไปแล้วกว่า สามสิบ ล้านตัวเพื่อเป็นแหล่งอาหารแก่ประชาชนโดยเขื่อนยังช่วยทำให้น้ำใต้ดินมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นซึ่งปัจจุบันมีระดับน้ำลึกจากผิวดินทั่วไปประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตรและสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ สิบ เมกะวัตต์ ยี่สิบแปด ล้านหน่วยต่อปี ช่วงบ่ายเดินทางไปยังพิพิธภัณฑสถานแห่งชาตินครนายกพระบรมชนกชลพัฒน์พิพิธภัณฑ์เขื่อนขุนด่านปราการชลจัดแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับเขื่อนขุนด่านปราการชลโบราณคดีท้องถิ่นและโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริในจังหวัดนครนายกที่มีระบบบริหารจัดการตามมาตรฐานสากลและเป็นแหล่งท่องเที่ยว จากนั้นลงพื้นที่สวนสิริมงคลอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกของนางพยุงสิริมงคลเกษตรกรผู้ได้รับประโยชน์จากโครงการระบบท่อส่งน้ำฝั่งซ้ายเขื่อนขุนด่านปราการชลคลองสีเสียดอันเนื่องมาจากพระราชดำริรับฟังสรุปภาพรวมและติดตามการดำเนินโครงการในการสนับสนุนการต่อยอดและขยายผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในตำบลหนองแสงอำเภอปากพลีสามารถเพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนสำหรับทำการเกษตรในตำบลหนองแสงกว่า สามพัน ไร่แก้ปัญหาขาดแคลนน้ำในหน้าแล้งให้สามารถทำการเกษตรได้ตลอดปี
องคมนตรีประชุมติดตามการดำเนินงานมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่พลเอกกัมปนาทรุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานการประชุมมูลนิธิโครงการหลวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด เพื่อบูรณาการความร่วมมือและขับเคลื่อนการดำเนินงานของมูลนิธิให้บรรลุเป้าหมายตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยองคมนตรีได้เน้นย้ำการนำข้อมูลของหน่วยงานสนับสนุนไปวางแผนปรับใช้ในพื้นที่ทั้งการพยากรณ์สภาพภูมิอากาศที่เริ่มเข้าสู่ฤดูฝนเร็วขึ้นขอให้นำไปวางแผนในการผลิตพืชรวมถึงการประสานความร่วมมือทั้งในระดับองค์กรและระหว่างองค์กรเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดแนวทางพระราชทานงานวิจัยสิ่งใหม่สร้างตัวอย่างความสำเร็จพัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติโดยรวมจากนั้นเดินทางไปยังอุทยานหลวงราชพฤกษ์เป็นประธานแถลงข่าวการจัดงานกาแฟพ่อหลวงสู่ความยั่งยืนซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า มิถุนายนนี้เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระราชปณิธานในการสืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนาพื้นที่สูงให้มั่นคงและยั่งยืนรวมทั้งน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่พระราชทานกาแฟอาราบิก้าแก่เกษตรกรบนพื้นที่สูงเป็นพืชทางเลือกทดแทนพืชเสพติดตลอดจนเผยแพร่วิวัฒนาการความก้าวหน้าและผลสัมฤทธิ์การวิจัยพัฒนาและส่งเสริมกาแฟอาราบิก้าของโครงการหลวงอันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนากาแฟบนพื้นที่สูงตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นอกจากนี้มีการจัดนิทรรศการการประชุมวิชาการการประกวดเมล็ดกาแฟอาราบิก้าบนพื้นที่สูงการแข่งขันบาริสต้าการสาธิตปรุงอาหารและเครื่องดื่มจากผลิตภัณฑ์กาแฟ รวมทั้งการจัดแสดงและออกบูธจำหน่ายผลิตภัณฑ์
องคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดสตูลพร้อมเยี่ยมชมอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราจังหวัดสตูล พลเอกเฉลิมชัยศรีวิสัตย์องคมนตรีเดินทางไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะเพตราอำเภอละงูจังหวัดสตูลได้รับการจัดตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ทางทะเลลำดับที่ สิบสี่ ของประเทศไทยและเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานธรณีโลกสตูลซึ่งได้รับการรับรองจากยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จากนั้นเดินทางไปยังโรงเรียนกำแพงวิทยาอำเภอละงูจังหวัดสตูลเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดสตูลซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินโครงการสืบสานพระราชปณิธานเพื่อสืบสานรักษาต่อยอดพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในการให้ความช่วยเหลือราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยร่วมกับหน่วยงานภาครัฐมูลนิธิและองค์กรอาทิมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทาน ห้าร้อย ชุดไปมอบแก่ราษฎรมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์มอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกล มูลนิธิพระดาบสออกหน่วยให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์บริการตัดผมฝังเข็มเพื่อสุขภาพอบรมให้ความรู้การดูแลรักษาเครื่องจักรกลทางการเกษตรและความรู้เรื่องดินมูลนิธิกาญจนบารมีออกหน่วยคัดกรองมะเร็งเต้านมโรงพยาบาลรามาธิบดีจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทานมาให้บริการรวมถึงการให้ความรู้ด้านกฎหมายซึ่งรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนอีกทั้งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์สนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องจนกว่าจะสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีสามทุนได้แก่แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านเกาะลีเป๊ะโรงเรียนบ้านตังหยงกาโบชัยพัฒนาและโรงเรียนทุ่งว่าวรวิทย์จังหวัดสตูล
สำนวน